สำนักงานเขตบางรักลุยเต็มที่ในการตรวจเชิงรุกสำหรับผู้ค้าและประชาชนที่เดินทางมาใช้บริการในซอยละลายทรัพย์ที่รู้กันดีว่าเป็นซอยที่ขายสินค้าและอาหาร ซึ่งมีทั้งย่านคนงานและออฟฟิศอยู่ในแถวนี้ ในวันนี้ทางสำนักงานเขตบางรักเองก็ได้เปิดให้ประชาชนนั้นเข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งรับจำนวน หนึ่งพัน คน หลังจากมีกระแสข่าวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตลาดละลายทรัพย์บนสื่อสังคมออนไลน์จำนวน สิบสาม ราย และทางสำนักงานเขตบางรักได้ปิดตลาด เพื่อทำการตรวจหาเชื้อบริเวณตลาดละลายทรัพย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา เพื่อเป็นการตรวจเชิงรุกให้กับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นผู้ค้าในตลาดละลายทรัพย์และผู้พักอาศัยใกล้เคียงจำนวน หนึ่งพัน รายผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ติดตามบรรยากาศพบว่ามีผู้ค้าและประชาชนที่มีประวัติการเดินทางมาใช้บริการ หรือผู้พักอาศัยใกล้เคียงกับตลาดละลายทรัพย์ เดินทางมารับเอกสารและรับบัตรคิว เพื่อรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง โดยจะมีทางเจ้าหน้าที่เทศกิจและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตบางรัก คอยอำนวยความสะดวกและชี้แจงขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วขณะที่ร้านค้าภายในตลาดได้ปิดทำการทุกร้าน ซึ่งทางสำนักงานเขตบางรักได้ขอความร่วมมือผู้ค้าให้หยุดทำการค้าเป็นเวลา สาม วัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการล้างทำความสะอาด โดยนายประสาทโพสีมาศผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางรักบอกกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าหลังจากทำการตรวจเชิงรุกในการหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว ทางสำนักงานเขตจะประเมินและรอติดตามผลว่ามีผู้ติดเชื้อถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนการตรวจ หนึ่งพัน คนในวันนี้หรือไม่ หากพบว่ามีผู้ติดเชื้อถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนที่ตรวจจะพิจารณาการเปิดตลาดอีกครั้ง เบื้องต้นกำหนดการเปิดตลาดยังเป็นวันที่ สิบสอง มิถุนายน
ที่เราเข้ามาตรวจเชิงรุกในในพื้นที่นี้นะครับ ก็คือ เป้าหมายหลักๆจริงๆก็คือผู้ค้าหรือลูกจ้างที่ที่ประกอบการค้าอยู่ในซอยละลายทรัพย์เนี่ยทั้งหมด เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักนะครับ นอกจากนั้นเราก็สำรองไว้ให้กับประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนี้ยแล้วแวกใกล้เคียงหรือทำงานในออฟฟิศแถวๆเนี้ยซึ่งมาจับจ่ายใช้สอยเป็นประจำอยู่ในซอยละลายทรัพย์เนี่ยนะครับ ก็คือเป้าหมายหลักเราอยู่กลุ่มนี้ ส่วนประชาชนทั่วไปเนี่ย ถ้าอยู่ในบริเวณใกล้เคียงแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงอยู่นะครับ แต่เราไม่ไม่ต้องการให้เปิดกว้างให้ประชาชนที่อื่นๆเข้ามาตรวจนะครับ เนื่องจากจะทำให้ให้ตัวเลขการติดเชื้อในบิดเบือนไปนะครับ ไม่ได้เกิดจากคลัสเตอร์นี้จริงๆ เนี่ยเรากลัวว่าจะกลายเป็นตัวเลข ที่ที่ติดเชื้อสูงเกินไป กลายเป็นคลัสเตอร์ทั้งที่จริงพื้นที่นี้นี่ ถ้าตรวจเฉพาะพื้นนี้อาจจะมีตัวเลขที่ต่ำนะครับไม่กลายเป็นคลัสเตอร์ก็ได้นะครับอันนี้อยากทำความเข้าใจกับประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งรถพระราชทานหรือการตรวจเชิงรุกเนี่ยจะมีอีกหลายจุดเลยประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงก็สามารถไปใช้บริการ ตรงจุดใกล้บ้านที่สุดได้ครับครับผม
อย่างไรก็ตามทางสำนักงานเขตบางรักขอแจ้งว่าของงดไม่รับการตรวจเชิงรุกให้กับประชาชนในเขตพื้นที่อื่นซึ่งขอตรวจให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงและผู้ที่มาใช้บริการในตลาดละลายทรัพย์เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดคลัสเตอร์ใหม่โดยขอความร่วมมือผู้ที่การตรวจสามารถติดตามข่าวสารและเข้ารับการตรวจได้ตามจุดบริการที่หน่วยงานต่างๆได้จัดไว้บริการ